ยินดีต้อนรับสู่การเดินทางข้ามกาลเวลา นี่คือ World Timeline กดติดตามเราไว้ แล้วมาท่องโลกอดีตไปด้วยกันครับ
พาคุณย้อนเวลาสัมผัสอดีตในแบบที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อน จากยุคแมมมอสสู่สง่างามแห่งพีระมิดผ่านตลาด กลางยุคกลางโรงงานไอน้ำ
จากหยดเลือดและหยาดเหงื่อในยุคสร้างอาณาจักร สู่ภูมิปัญญาที่ส่งต่อกันมานานนับพันปี
เราจะพาคุณไปดูจุดเปลี่ยนสำคัญ ทั้งความรุ่งเรืองที่น่าอัศจรรย์ และการล้มสลายที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอด
ด้วยพลังของ เอ ไอ เราจะเนรมิตภาพเหตุการณ์สำคัญให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง คุณจะไม่ได้แค่ดู แต่คุณจะรู้สึกราวกับได้อยู่ในประวัติศาสตร์ด้วยตัวเอง
ที่ World Timeline เราใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ล้ำสมัย เพื่อพาคุณย้อนเวลากลับไปสัมผัสอดีต ราวกับคุณกำลังยืนอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริง ๆ เลือกยุคที่อยากไปสัมผัสประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์โลกไม่ใช่แค่ตัวเลขในตำรา แต่มันคือเส้นเรื่องขนาดใหญ่ที่เชื่อมโยงเราไว้ทุกเมื่อทุกที่ เราไม่ใช่แค่ผู้ชม แต่เป็นตัวละการทั่วมุมโลก ถูกร้อยเรียงเข้าด้วยกัน เพื่อให้คุณเห็นภาพรวมของมนุษยชาติได้ชัดเจนที่สุด
ไทม์ไลน์
ไม่ว่าจะเป็นสงครามที่สั่นคลอนโลก หรือนวัตกรรมที่พาเราพุ่งทะยานสู่อวกาศ